สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำขนมตาลนะคะ วัตถุดิบก็จะมี ผงฟูยีสต์ เนื้อตาล น้ำตาล แป้งสาลี กะทิ แล้วก็เกลือนะคะเพื่อนๆ โอเค เราไปทำการผสม ส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราจะผสม ตัวที่เป็นของแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่แป้งลงไปค่ะ เป็นแป้งสาลีนะคะ ใช้ของตราอะไรก็ได้นะคะ อันนี้บุ๋มจะใช้เป็นตราว่าวนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะใช้เยอะหน่อยนะคะ ใส่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลงสูตรให้นะคะ เราต้องผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่ของเปียกนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็ใส่ น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นยีสต์นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นผงฟูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เพื่อตัดเค็มตัดหวานนิดนึง แล้วก็คนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันนะคะ ใช้ ใช้มือผสมได้นะคะเพื่อนๆ ล้างมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะผสมนะคะ คนให้มันเข้ากันให้ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเราจะมีทั้งผงฟู มีทั้งยีสต์ มีทั้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือด้วย ถ้าไม่เข้ากันน้องจะ ตัว ขนมก็จะออกมาไม่สวยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็ใส่เนื้อตาลลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อตาลเสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไป ทยอยใส่นะคะเพื่อนๆ ทยอยใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำเยอะด้วย เนื้อตาลนะคะ แนะนำให้ใส่เยอะกว่านี้อีกนิดนึง จะได้มีความหอมของตาลนะคะ อันนี้จะใส่ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ก็ใส่เพิ่มไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะเพื่อนๆ จะได้หอมตาล วิธีการขูดตาลนะคะ เดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปนึงนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆขยำลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเติมกะทิลงไปหมดนะคะเพื่อนๆ ให้แป้งเข้ากันกับเนื้อตาลแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะไม่ละลายดีนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันหนืดไปแล้วก็เทกะทิลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทเททยอยเทลงไปเรื่อยๆค่ะ ใช้สองมือไปเลยค่ะ มือเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ ขยำขยำนะคะ ให้เนื้อตาลเข้าไปกับตัวแป้งให้ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ ให้ส่วนผสมเข้ากันให้ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวขนมตาลจะไม่ฟู บางทีก็อาจจะไม่หวาน บางทีอาจจะเนื้อตาลไม่ถึง ไม่ทั่วถึงกันอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ เราต้องขยำให้เข้ากันก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรที่ทำให้น้องแบบฟู ฟูมาก เหมือนขนมถ้วยฟูเลยนะคะเพื่อนๆ แป้งสาลีจะมี มีความฟูมากกว่าแป้งข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบ ถ้าบางคนชอบที่แบบไม่ต้องฟูมากก็ใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองอีกสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้จะแบบสูตรแบบฟูมากเลยค่ะเพื่อนๆฟูแบบขนมปังเลยนะคะเพื่อนๆ น่ากินมาก ก็จะติดมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะคะ พยายามให้น้องให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนก่อน ถ้ามี เอ่อ เครื่องผสมนะคะ ก็จะง่ายกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้ไม่มีเครื่องผสมก็ใช้มือได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ โอ้ยยังไม่หมด ค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ แล้วก็ขยำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรากลัวน้ำตาลมันไม่แตกตัวแล้วก็เป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสูตรนี้ จะข้นนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะเหมือนเราทำมานี่เลยค่ะ ทำขนมปังเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆผสม ค่อยๆทยอยผสมลงไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อเริ่มเนียนแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ ข้างล่างมันจะมีตะกอนของเปลือกมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ไปหมดเลยก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ขยำขยำนะคะ ขยำให้แป้งเข้ากันกับกะทินะคะเพื่อนๆ จะได้เนื้อประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องสังเกตว่าใช้เนื้อประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จะเมื่อยมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่เนื้อแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เราก็ทำการซีลนะคะ ซีลให้ยีสต์ทำงานนะคะ ซีลปิดฝา ซีลปิดปาก ซีลปิดปากถ้วยไว้นะคะเพื่อนๆ ปิดให้สนิทนะคะ เพื่อที่จะอบแป้งนะคะ ให้ยีสต์ทำงาน ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที นาทีนะคะเพื่อนๆเราทำการอุ่นน้ำรอเลยนะคะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อเลยนะคะ เนี่ยก็ใส่ถ้วยเรียงไว้เลยค่ะ นี่เนื้อแป้งก็ใช้ได้แล้วเริ่มฟูขึ้นมาเกือบเต็มถ้วยเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเทนะคะ ตัก ก่อนที่เราจะตักใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ เราก็ต้องทำการคนก่อนนะคะ เดี๋ยวเนื้อแป้งจะไม่ฟูนะคะ เราต้องคนทุกครั้งก่อนที่จะตักใส่ถ้วยพิมพ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็วอร์มไฟไว้นะคะ ให้น้ำอุ่นๆ คนให้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ตักลงพิมพ์เลยค่ะ ตักไม่ต้องเต็มนะคะ เกือบเต็ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นึ่งใช้ไฟแรงเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวแป้งจะได้ฟูค่ะ ตัวเนื้อขนมจะได้ฟูแบบนี้เลย นี่ใส่น้ำตาล ใส่มะพร้าวลงโปะข้างบนด้วยนะคะ น่าทานมาก ไปแล้วนะ